ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือ2จากร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคันนี้ค่ะ มาแนะนำค่ะคูโบต้า L3408 ค่ะ 34 แรงค่ะรถจดทะเบียนปี 52 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ เก็บสีเก็บสวยทั้งคันค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี 52 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ เก็บสีเก็บสวยทั้งคันนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ L3408 ค่ะ ราคาย่อมเยาค่ะ ค่ะยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ทางร้านเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ เข้าบ้านสวยๆค่ะ ค่ะรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ค่ะ ถอยหลัง 4 เกียร์ค่ะ เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ เบาะใหม่จากทางร้านค่ะ หลังคาใหม่ค่ะ ค่ะส่วนผานหลัง เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผาน CCT ค่ะ ค่ะข้างหลังไม่รั่วไม่ซึมค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ มาดูชั่วโมงการใช้งานกันค่ะ 2,299 ชั่วโมงค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ สตาร์ทติดง่ายค่ะ ยกหางไว้ไม่มีหลุดค่ะ ค่ะเรามาดูตัวเครื่องกันค่ะ เครื่องเดิมปั๊มเดิมค่ะ น้ำไม่ดันค่ะ เครื่องไม่ไอค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาดูมาชมที่ร้าน PC Tractor ได้ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดที่สะดวกค่ะ ค่ะ อุปกรณ์2ชิ้นค่ะ ดันหน้าผานหลังค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะ เราจะมาทดสอบการใช้งานกันคร่าวๆนะคะ เดินหน้าถอยหลังค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 52 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีดันหน้า มีผานหลังค่ะ เก็บสีเก็บสวยทั้งคันค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะส่งฟรี 1,000 กิโลค่ะ ราคาค่ะ 155,000 บาทค่ะ ย้ำค่ะ 155,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ 0816004753 ค่ะ ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรามีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะ มีคูโบต้ายันมาอิสกิและแม็กซี่ค่ะ และก็มีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะ มีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ